วันนี้ กระป๋องน้ำดื่มที่สั่งมาจากเพจทุนหัวของบ่าวนะคะ ถึงบ้านเราเรียบร้อยแล้ว ประกอบเรียบร้อย แต่ว่าคุณซอสไม่สนใจเลยค่ะ ซอสซอสลูกหนู อ้าวทำไมไม่ดื่มให้ดูหน่อย900นะคะลูก900นี่หนูจะไม่ลองชิมให้แม่เลยเหรอคะ แม่อุตส่าห์ลงทุนเพื่อหนูเลยเนี่ยลูกเอาลองดูสิลูก ลองดื่มน้ำสิลูกดื่มน้ำเขาบอกว่าเหมียวจะไม่ชอบน้ำที่นิ่งๆจะไม่ค่อยดื่มพออายุมากขึ้นก็จะขาดน้ำนะคะ จะเป็นโรคไตได้ คุณแม่ก็เลยจัดเลยน้ำพุนะคะ เพื่อให้ ลูกซอสได้ลองดื่มน้ำนะคะเขาว่าแมวชอบน้ำที่มันไหล เอาเลยหนูลองดูสิลูกโชว์หน่อยสิลูก อ่ะโชว์ หน่อยนะคะ อ่ะโชว์หน่อยลูกโชว์หน่อย คุณแม่ท่านอื่นๆที่กำลังเลี้ยงแมวอยู่ก็อาจอยากจะซื้อนะคะ อ่ะลูกลองดื่มดูลูกไม่ต้องสนใจพี่ปอนอ่ะ หนูอะลองดื่มดู โอ้โหส่งตรงมาจากเพจทุนหัวของบ่าวเลยนะคะ อ่ะลูกลองดื่มดู เร็ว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  ได้ผลไหมเนี่ยแม่ลงทุนตั้ง900เนี่ยหนูทำไมดมดมเฉยๆอย่างนั้นล่ะ อ่ะจะไปต่อทำไมสายไฟ อ้าวไปแล้วซอส อ่ะหนูดื่มน้ำหน่อยลูกพี่ปอนผมพี่ปอนอะบัง
น้ำกินน้ำ
โอ้โห
อย่าเพิ่งเข้าให้มันตื่น
อย่าให้ตื่นนะลูกให้มันคอเคลียร์ปล่อยมันซะหนูถอย อ่ะลูกซอสดื่มน้ำนะครับ ดื่มน้ำหน่อยครั